โอ้ยร้องไห้เลยลูกฉัน <laughs> เจ็บ โอ้ย ปวดท้องอยู่ลูก เมื่อคืนคุณหมอก็มา ฉีดยาให้หนูใช่ไหม
ใช่
แสบไหม
ฉีดยาตอน ไม่ได้ดึกแบบตีนู่นตีนี่อ่ะ
อืม
ไม่ฉีดตอน สามสี่ทุ่ม
อืม เป็นไง เจ็บไหม
แบบตอนแรกใช่ไหมทุกคน
อืม
ตอนเช้าก็โดนไปรอบนึง
อืม
เขาแบบมันดันเข้ามาเลยไม่ได้ปล่อยแบบทีละนิดเขาแบบ
อืมอืม
อู้ เมื่อเช้าอ่ะหมอเขาออกไปก่อนจะปวดแต่เนี้ยฉีดหมดปุ๊บปวดปั๊บแล้วแบบชาทั้งแขนแล้วแบบ
ถ้ากับ อืม อืม เท่ากับโดนไปเมื่อคืนเข็มหนึ่งเมื่อเช้าอีกเข็มหนึ่ง เมื่อวานตอนเย็นเพื่อนก็มาเยี่ยมด้วยเนาะหญิงกับนาเนาะ อืม
ใช่แต่คือตอนนี้เขาก็ยังสรุปไม่ได้นะว่าหนูเป็นอะไร
นะ อืม งั้นก็ทานข้าวเสร็จแล้วก็ทานยานอนพักรอคุณหมอ เป็นไงบ้างคะ เมื่อกี้คุณหมอมา
เราคงต้องอยู่ที่นี่กันอีกนาน <laughs> ก็คือใช่ไหมเมื่อกี้หมอเขาเข้ามาแล้วเขาก็มากดตรงนี้แล้วแบบเจ็บมากเจ็บแบบเจ็บมาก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 หมอก็บอกว่า
อ่า อืม
มันอาจจะเป็นอะไรนะกระเปาะลำไส้อักเสบอะไรสักอย่างซัมติง
หรือไม่ก็เป็นนิ่ว
ใช่คือแบบตอนนี้หนูยังปวดอยู่เลยแบบ
อืม
คือทั้งท้องอ่ะมันปวดแต่ฝั่งซ้ายไม่มีปวดฝั่งขวาเลยฝั่งขวาคือแบบสบายมากฝั่งซ้ายมันแบบปวด
คือ อืม ตอนนี้ คุณหมอก็ไม่แน่ใจว่าสรุปแล้วจะเป็นนิ่วหรือจะปวดกระเพาะ ก็เลยจะให้
ใช่ก็เลยต้องเข้าเครื่อง ซี ที สแกน
ใช่ ต้องมาลุ้นอีกทีว่า
เป็นอะไร
ใช่
ใช่แล้วแบบว่ามันจะเหมือนในซีรีส์เลยอะทุกคนคือน้องฟิวดูซีรีส์หมอบ่อยมากแล้วเขาก็จะแบบหนูก็จะนอนอย่างนี้ใช่ไหมแล้วเขาก็จะหนูเข้าไปในเครื่อง
อ่า
กลมๆนี่ทุกคน
อ่า
คิดภาพตามมันจะเป็นกลมๆอย่างนี้ใช่ไหมเหมือนแคปซูลแล้วเขาจะเอาหนูเข้าไป
อืม อืม
แล้วมันก็จะหมุนเช็คเช็คเช็คโอ้โห หนู คืออยากเข้าของน้องฟิวต้องฉีดสีเข้าไปมันจะได้เห็นอะไรชัดๆสักอย่างห่
ใช
นึ่ง
พอพอฉีดเสร็จมันก็จะเห็นทุกอย่าง แต่นี้เราก็จะรู้แหละว่า
เป็นอะไรบ้าง
ในร่างกายฟิวอะเป็นอะไรบ้าง อืมมันก็จะเห็นหมดทุกอย่าง
คือแบบว่าฉีดรอบเดียวก็คือไม่ได้เห็นแค่ตรงที่เราอยากเห็นไม่เห็นทั้งตัวเลย
อืม ใช่ ก็จะได้รู้เรื่องสุขภาพเลยทีนี้ มีอะไรแบบต้องแก้ไขหรือเป็นอะไรมากกว่านี้หรือเปล่า
ใช่
มาส่งกำลังใจให้น้องฟิวด้วย
เย้
เมื่อกี้พี่พยาบาลมาทำอะไรคะ
เอาเลือดไป
สามหลอด แล้วพี่เขาบอกว่าอะไรนะ เข็มใหญ่นะ
ใช่มาก
เพราะว่าทำไมต้องเข็มใหญ่ โอ๊ยร้องไห้เลยลูกฉัน <laughs> เจ็บ โอ้ย นี่ คือต้องมาเจาะแบบเข็มใหญ่นะเพื่อแบบว่าเราจะฉีดสีเข้าไปตรงนี้เออเข็มก็จะคาอยู่นี่แล้วพี่พยาบาลบอกว่าอยู่นิ่งๆไม่งั้นเดี๋ยวจะหาเส้นเลือดไม่เจอเจ็บมากโอ้ยลูกฉัน
อะไรเนี่ยแบบเจ็บมาก
ตอนนี้พ่อฐาก็มาถึงโรงพยาบาลแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ สิบโมงครึ่งนะครับ เดี๋ยวประมาณบ่ายสองนะครับ จะเข้า ซี ที สแกนแล้วก็ฉีดสีนะครับ ดูให้แน่ชัดว่าน้องฟิวเนี่ยเป็นอะไรมากหรือเปล่านะครับ ก็
ใช่
พูดง่ายๆการฉีดสีนะครับ เป็นการตรวจที่ละเอียดละเอียดมากเลยนะครับ เราจะรู้ทันทีเลยว่า ร่างกายของน้องฟิวเนี่ยผิดปกติตรงไหน เดี๋ยวมาอัปเดตให้ดูอีกทีหลังจากที่น้องฟิวฉีดสีอะไรเสร็จแล้ว แล้วก็ ให้คุณหมอมาสรุปว่าสรุปแล้วน้องฟิวมีอาการประมาณไหนบ้างนะครับ เดี๋ยวตามดูกันครับ ทุกคนตอนนี้ก็จะบ่ายสองแล้วนะครับ น้องฟิวก็เตรียมตัวนะครับ จะเข้าไป ซี ที สแกนนะแม่นะ สู้ๆไหมครับน้องฟิว
สู้อยู่โอ้แต่หน้าหนูในกล้องคือบวมมากบวมน้ำเกลือ
ไม่เป็นไร คนป่วยก็แบบนี้แหละลูก อดทนสู้ๆ เดี๋ยวพ่อเป็นกำลังใจให้กับแม่ รู้ไหม
รออยู่หน้าห้องเลยลูก
โอเค
อืม
จักรจี
เดี๋ยวรอน้องฟิวหน้าห้องนะครับ ก็อย่างที่บอกแม่
อืม
ตรวจให้ละเอียดเนาะ
อืม
อดทนหน่อยนะครับ แล้วเดี๋ยวเราก็กลับบ้านกันแล้ววันนี้
อืม
คิดถึงบ้านยังลูก คิดถึงแล้ว
เจ็บทีเดียวลูก
เออ
อืม
อดทนสู้ๆนะครับ เป็นกำลังใจน้องฟิวด้วย โอเค เดี๋ยวรอดูกันครับ อ่าทุกคนตอนนี้นะครับก็ จะห้าโมงแล้วนะครับ น้องฟิวก็ออกมาจากห้อง ซี ที สแกนเรียบร้อยนะครับ เมื่อกี้ ออกจากห้อง ซี ที สแกนเสร็จก็มารอฟังผลจากคุณหมอนะครับ สรุป
อืม
น้องฟิวตรวจร่างกายทั้งหมดอะปกติหมดเลยค่าเลือด
อืม
ค่าไต ตับ ลำไส้ ทุกสิ่งอย่างเลย
อืม
คือปกติหมด แต่มีเป็นตัวเขาเรียกอะไร ต่อมน้ำเหลือง มีอยู่หน่อยนึง แต่ไม่ได้ส่งผลอะไรเลยคุณหมอบอกเพราะมันเล็กมาก
ใช่
นะครับ แค่นั้นเอง แล้วก็ จะบอกว่าไงดี ไม่พบอะไรเลย แต่น้องฟิวปวดท้อง
ใช่
ก็รอคุณหมอสูติเวชมาตรวจอีกรอบหนึ่งนะครับ
ใช่
ก็อย่างน้อยก็สบายใจอะอะ
อืม
ฟิลไม่ได้เป็นอะไรมากนะครับ คือตอนแรกก็เป็นห่วงเกี่ยวกับเรื่องลำไส้
อืม
กลัวเป็นโน่นเป็นนี่นะครับ สรุปก็คือตรวจแบบละเอียดละ
ใช่
ไม่เป็นไรครับทุกคน งั้นเดี๋ยวรออัปเดตอีกทีนึง รอให้คุณหมอมาตรวจอีกทีนึงนะครับ
ค่ะ
อ่ะทุกคน อันนี้จะเป็นมื้อเย็นของฟิลนะครับ
มื้อเย็นและมื้อเที่ยง
รวมกันใช่ไหมครับ
บวกข้าวเช้านิดหน่อย อืมอืมอร่อยอ่ะ
เหรอ
อืมผัดบวบดีนะไม่เป็นผัดบวบบ้านสวน
อืม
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 เขากินอย่างอร่อยอร่อยเลยแม่
กินได้ กินเยอะๆกินเยอะๆเออกินได้ก็ดีใจ
เอาน้ำให้ลูก
อืม
โอ้ยฮะ ว้าวไม่น่ากลัว มีตัง
หวยหาข้าวเหรอลูก
อืมอืมอร่อย
คือไม่ได้กินตั้งแต่แปดโมงอะพ่อ
อืมอืม
พูดง่ายๆเกือบจะไม่ได้กินด้วยซ้ำแม่ปลุกให้กินนะอืม
อืม ไม่งั้นอดยาวเลย
ใช่
เป็นไงคะย้ายที่นอน อยากกลับไปนอนบ้านเรา
อยากมาก
<laughs> งั้นเดี๋ยวให้น้องฟิวกินก่อน
ถ้าต้องเติม energy เข้าร่างกายเพราะโดนเอาเลือดไปหกหลอด ขอเติมเข้าเข้าเส้นเลือดอะ
ได้ค่ะโอเคเอาล่ะทุกคนตอนนี้ก็หกโมงกว่าแล้วนะครับ
ค่ะ
คุณหมอมาพบน้องฟิวทั้งหมดสามคนนะครับบอกเลยว่าใช้คุณหมอเปลืองมาก
อืม ใช่
<laughs> ก็ต้องขอบคุณคุณหมอทุกๆท่านด้วยนะครับที่ดูแลเป็นอย่างดีแล้วก็ให้คำตอบได้ดีพอสมควรเลยนะครับอ่ะมาเดี๋ยวให้แม่เดือนกับน้องฟิวสรุปให้ฟังคุณหมอท่านสุดท้ายที่เข้ามาเมื่อกี้
ใช่ อืม ค่ะ อืม
นะครับเราขอไม่เอ่ยชื่อท่านละกัน
ค่ะ
นะครับอ่ะประมาณไหนคะน้องฟิว
ก็คือเหมือนแบบว่าคนสุดท้ายใช่ไหมเขาเข้ามาแล้วก็ถามอาการเนี่ยแล้วเขาบอกว่า มีความเป็นไปได้แต่ว่าต้องดูอาการอีกทีนึงว่าแบบใช่ไหมก็คือ เป็นเหมือนช็อกโกแลตซีส
ใช่ค่ะ
เหมือนเป็น feel เหมือนแบบว่าเออเนี่ยเวลาประจำเดือนมาใช่ไหมปกติมันจะไหลลงล่างแต่เนี่ยมันอาจจะแบบไหลย้อนขึ้นบนเข้าไปในมดลูกนี่นั่นมันเลยทำให้ปวดมันจำเป็นต้องแบบว่าปวดแค่ตรงกลางมันสามารถปวดได้ทุกที่ปวดแบบ
อืม ใช่ อืม อืม
ตรงขาตรงตูดตรงอะไรอย่างเงี้ยได้หมดเลย
อืม
ก็คือมันจะเป็น
อืม
feel แบบว่ามันปวดจนแบบปวดมาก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 ปวดตอนเป็นประจำเดือนอะไรอย่างงี้มันจะเริ่มเกี่ยวกับการปวดอย่างอื่นด้วย
อืม
มันก็ต้องดูอาการอะไรอย่างงี้บางคนก็แบบเริ่มปวดจากน้อยๆแล้วมันค่อยแบบ
แต่เยอะ
ไล่เลเวลการปวดตามอายุไปเรื่อยๆยิ่งอายุเยอะก็จะยิ่งปวดมากปวดมากปวดมาก
อืม ใช่
ประมาณนั้น
ครับก็ค่อยๆดูอาการไปก่อนแล้วก็เบื้องต้นเนี่ยคุณหมอยังไม่ได้รักษาอะไรเพราะว่ายังไม่ชัวร์ก็คือให้ดูอาการไปก่อนแล้วก็ค่อยๆมาตรวจค่อยๆมาดูอาการกันไปประมาณนี้
ใช่ อืม ใช่ อืม อืม ใช่ค่ะ
แล้วก็จะบอกว่ามันก็เป็นเกิดกับผู้หญิงทุกคนได้นั่นแหละแค่ใครจะเป็นหรือไม่เป็น
อืม แต่หมอคุณหมอก็แนะนำให้ ทานน้ำตาลน้อยลงใช่
ให้ลดน้ำตาลให้ออกกำลังกายให้กินผักมากขึ้นแล้วก็ห้ามเครียดอย่าเครียดเยอะ
ใช่ อืม
ลดหวาน
ใช่ค่ะ
กินผักให้มากขึ้น
อืม
นะครับประมาณนี้เอง
ค่ะ
เนาะโอเคก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้แหละทุกคนยังไงก็กราบขอบพระคุณทุกๆคนมาก
ค่ะ
ที่เป็นห่วงน้องฟิวนะครับขอบคุณจริงๆอ่ะไม่ไม่รู้จะพูดคำไหนคอมเมนต์คือเยอะมากแม่ยังไงขอบคุณจริงๆขอบ่คุณจากใจแล้วมีอะไรเดี๋ยวมาอัปเดตให้ดูกันนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้งั้นขอตัวก่อนนะครับทุกคน
ใช ค่ะ บ๊ายบายค่ะ
ขอบคุณครับ